สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินก็มาแบ่งปันในส่วนของหลักหน่วยบนนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ และในภาพนะครับก็เป็นนะหลักฐานที่เรานะหาข้อมูลกันในส่วนของหลักหน่วยบนในงวดประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรนะที่เราคัดสูตรมาทั้งหมด สาม สูตรนะครับก็จะเด่นอยู่ที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง นะ ศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วก็ตัวคัดที่เป็นไฮไลท์ก็คือเลข ศูนย์ กับเลข หนึ่ง นะเพราะฉะนั้นนะครับกองสลากก็ประกาศเลขก็คือแอดมินขออนุญาตใส่ตรงนี้นะครับ หลักร้อยนั้นเราได้เลข เก้า หลักสิบได้เลข ห้า นะแล้วก็ในส่วนนี้นะครับหลักหน่วยนั้นก็คือเลข หนึ่ง นะ เราหาหลักหน่วยนะก็จะมีเลขหนึ่งตรงนี้นะครับก็ ถูกต้องนะ ทีนี้นะครับเมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปคำนวณในส่วนของหลักหน่วยบนกันนะครับเราชมครับ ครับทีนี้เราก็กลับมาในส่วนของการวิเคราะห์สำหรับหลักหน่วยบนนะครับในงวดที่ผ่านมานะเราคำนวณในสูตรที่หนึ่งนะได้ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ออกที่ เก้า ห้า หนึ่ง เพราะนั้นเลขหนึ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยก็ถือว่าถูกต้องนะครับแล้วก็งวดประจำวันที่ สิบหก พย หกหก แอดมินก็คำนวณให้กับท่านสมาชิกแล้วตามนี้นะ เราได้ตัวเลขก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นั่นเองนะอ่ะทีนี้เรามาดูแล้วก็ทวนเรื่องสูตรนะครับเราจะใช้ในส่วนของหลักแสน นะหลักแสนก็คือเลข เจ็ด ตรงนี้นะครับนำเลข เจ็ด มาใส่นะแล้วก็หน่วยครั้งที่หนึ่ง ง่ายๆนะครับหน่วยครั้งที่หนึ่งคือเลขสามนะก็นำเลขสามมาใส่เจ็ดบวกสามก็เป็น สิบ เอาตัวหน่วยคือเลขศูนย์แล้วก็เดินหน้าเป็นจำนวนหกครั้งจะได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นั่นเองนะแล้วก็อันนี้เป็นสถิติที่ผ่านมานะครับอันนี้เป็นสูตรที่ผ่านการใช้งานในหลายๆงวดแล้วนะครับ ถือว่าเดินดีพอสมควรนะตามนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องสูตรใครสนใจก็แคปไปนะ หน่วยบนระยะยาวแสนนะครับบวกหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับตามนี้ เดินดีทีเดียวนะครับ หน่วยบนในสูตรนี้นะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเด่นนะครับทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูเด่นหน่วยบนอีกสูตรหนึ่งนะครับไปรับชมครับทีนี้เราก็มาดูในส่วนของหลักหน่วยบนในสูตรที่สองนะซึ่งในงวดก่อนเราคำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าออกที่เก้า ห้า หนึ่งเลขหนึ่งก็เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยก็ถือว่าถูกต้องนะครับและก็งวดประจำวันที่สิบหกพยนะหกหกเราก็จะตามสูตรนี้ต่อนะแอดมินก็คำนวณให้กับท่านสมาชิกแล้วตามนี้ เราได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับอ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องสูตรนะครับเราจะใช้ในส่วนของร้อยครั้งที่สามนะหนึ่ง สอง สาม ร้อยครั้งที่สามคือเลขศูนย์ตรงนี้นะครับ หน่วยครั้งที่สาม หนึ่ง สอง สามหน่วยครั้งที่สามคือเลขเก้านะครับตรงนี้แล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะครับศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกหนึ่งก็เป็นสิบเอาตัวเลขศูนย์ก็เดินหน้าไปจำนวนหกครั้งก็จะได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะอันนี้ก็จะเด่นในส่วนของหลักหน่วยบนในสูตรที่สองนะอันนี้ก็เป็นสถิติของเขานะครับตามนี้ ก็เป็นสูตรที่เดินดีแล้วก็ยังไม่ผิดนะ ก็ให้ท่านสมาชิกนั้นดูแล้วก็เป็นแนวทางนะ ทีนี้นะครับทั้งสองสูตรนี้นะครับมีระยะในการเดินที่ดีและก็ยังไม่ผิดตัวเลขนะข้อสังเกตก็คือตัวเลขนำมาบวกกันคนละตำแหน่งแต่ว่าได้ตัวเลขที่เหมือนกันก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับครับทีนี้เราก็กลับมาในส่วนของการวิเคราะห์สำหรับหลักหน่วยบนสองสูตรนะสูตรที่หนึ่ง นะได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สูตรที่สองก็ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะให้ท่านสมาชิกดูนะครับเพราะว่าในงวดก่อนเราคำนวณได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองอันนี้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเพราะนั้นมันก็ชนเพียงแค่ศูนย์ หนึ่ง สองนะ ถ้าท่านสมาชิกนะติดตามในส่วนของสูตรที่ผ่านมาแล้วเราก็เข้าที่เลขหนึ่งกันไปนะสำหรับในงวดนี้นะครับสองสูตรนี้ มีตำแหน่งของการบวกคนละตำแหน่งแต่ว่าได้ตัวเลขเหมือนกัน ในกรณีเช่นนี้นะครับแอดมินจึงตัดสินใจนะครับนำสูตรตัดคู่คี่สำหรับหลักหน่วยบนนะเพราะว่า ในคลิปก่อนในงวดก่อนแอดมินเคยสัญญากับท่านสมาชิกไว้ว่า สูตรมันมีประมาณสามสูตรนะแล้วก็มีสองสูตรที่หลุดตัดคู่คี่นะครับแล้วก็มีสูตรหนึ่งนะที่เข้ามา สูตรตัดคู่คี่สำหรับหลักหน่วยบนนะที่แอดมินนะเหลืออยู่นะครับแล้วก็เดินต่อเนื่องมานะแอดมินก็จะนำมาใช้ในงวดนี้นะครับจะลองมาตัดนะสองสูตรนี้ออกนะทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูนะครับว่าสูตรตัดคู่คี่สำหรับหลักหน่วยบนนะในสูตรที่แอดมินกล่าวคือสูตรอะไรนะครับไปรับชมครับทีนี้นะครับในงวดที่ผ่านมาของเราก็คำนวณได้เลขเก้าซึ่งเป็นเลขคี่ผลของกองสลากก็ประกาศคือเก้า ห้า หนึ่งนะแต่ตรงนี้นะ เก้า ห้า หลักหน่วยก็คือเลขหนึ่งเพราะนั้นเลขหนึ่งนี้ก็เป็นเลขคู่หรือเป็นเลขคี่ครับเป็นเลขคี่ตรงนี้เราคำนวณได้เลขคี่ก็ถือว่าถูกต้องนะครับ แล้วก็งวดประจำวันที่สิบหกพยหกหกนะครับแอดมินก็ยังไม่ได้คำนวณนะอ่ะเดี๋ยวเราก็มาคำนวณสูตรนี้ไปพร้อมๆกันนะครับสูตรก็มีอยู่ว่าเราจะใช้ในส่วนของร้อยครั้งที่สี่ นะตรงนี้ ก็คือเลขสามนะนำเลขสามมาวางนะครับ ตำแหน่งต่อไปก็คือหน่วยครั้งที่สี่ก็คือเลขเก้านะนำเลขเก้ามาใส่ แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายก็คือเลขห้านะก็คือบวกห้าคงที่นั่นเองนะ สามบวกเก้าก็เป็นสิบสองเอาตัวหนึ่งเลขสองและนำเลขสองบวกห้าคงที่เท่ากับเลขเจ็ด เลขเจ็ดเป็นคู่หรือเป็นคี่ครับ เป็นเลขคี่นะเพราะนั้นแอดมินก็จะใส่อย่างนี้ ตรงนี้จะเป็นเลขคี่หรือไม่นะครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะในงวดประจำวันที่สิบหกพยหกหกนี้นะครับเด่นหลักหน่วยบนเป็นเลขคี่นะเพราะฉะนั้นตรงนี้จากสถิติของเขานะครับ ก็เริ่มเดินมาแต่งวดที่ออกแปดเจ็ดสอง ตรงนี้ นะแล้วก็นี่ก็เป็นเรื่องสูตรนะ ใครสนใจก็แคปไปเลยนะ ร้อยครั้งที่สี่บวกหน่วยครั้งที่สี่บวกห้าคงที่นะครับ ถูกมาแล้วหนึ่งงวดสองงวดสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบงวดนี้จะเป็นงวดที่สิบเอ็ดหรือไม่นะก็เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะครับเด่นหน่วยบนเป็นเลขคี่นะครับตามนี้เพราะนั้นเราก็ทราบผลแล้วเพราะว่าตัวเลขที่เราคัดไว้นะแล้วก็ชนทั้งหมดหกตัวก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านั่นเองเพราะนั้นถ้าตัดคู่คี่ในสูตรนี้ก็จะเหลือดังต่อไปนี้นะครับครับทีนี้เราก็กลับมาที่แผงนะการวิเคราะห์หน่วยบนสิบหกพยหกหกนะครับสองสูตรที่แอดมินได้แบ่งปันนะก็จะเด่นอยู่ที่เลขศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและก็ในส่วนของตัดคู่คี่นะครับสรุปก็คือเราได้เด่นหลักหน่วยเป็นเลขคี่นะเพราะนั้นเลขคี่ก็คือเลขหนึ่งเลขสามแล้วก็เลขห้าแอดมินก็จะใส่แบบนี้ไว้นะครับ หนึ่ง สาม ห้า และก็ ตรงนี้ แอดมินจะให้เด่นนะครับสำหรับหลักหน่วยในงวดนี้ก็คือเลขห้า รองเลขหนึ่งกับเลขสามนะ เพราะอะไรนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูนะในส่วนของการวิเคราะห์นะครับดังต่อไปนี้ ครับทีนี้เราก็กลับมาในส่วนของนะแผงการวิเคราะห์สำหรับดับหลักหน่วยบนนะซึ่งก็เป็นดังแผงนี้นะครับ ก็ ดับที่เลขเก้าเลขหกเลขสี่เลขแปดเลขห้าเลขเจ็ดเลขเก้าเลขเก้าเลขสามเลขสองเลขเจ็ดเหลือศูนย์ หนึ่งออกที่เก้า ห้า หนึ่งเลขหนึ่งก็มาตำแหน่งของหลักหน่วยก็ถือว่าถูกต้อง ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดสูตรผ่านทั้งหมดนะถือว่าถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับแอดมินก็เลยนะเป็นดังภาพแบบนี้ ก็เราได้เลขศูนย์กับเลขหนึ่งนะ ก็เลขหนึ่งนั้นเป็นเลขคี่ก็จะเด่นกว่าเลขศูนย์นั่นเองนะก็เป็นดังต่อไปนี้เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะลองคัดนะตัวเลขตรงนี้ดูนะครับแล้วก็จะได้ในส่วนของนะเหลือจากดับแดงๆตรงนี้นะครับก็จะนะเอาไปเป็นแนวทางให้กับท่านสมาชิกที่คิดว่าจะตัดเลขอะไรออกนะดังต่อไปนี้นะครับแอดมินก็คำนวณไปแล้วนะ ตามนี้เลย นะ ก็จะเหลืออยู่ที่หนึ่งกับห้านะ ก็มีเลขหนึ่งติดมาแต่เลขหนึ่งเนี่ยเป็นเลขอ่อนนะก็จะติดในเรื่องในเรื่องของนะที่แชร์กันในสื่อออนไลน์นะครับในผังเลขนะเลขหนึ่งจะติดดับอยู่ แต่นี้นะครับสูตรนี้ได้เลขสี่ก็คือเราใช้ในส่วนของร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกห้านะ ร้อยรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขเก้าบวกห้าของที่ก็เป็นสิบสี่เอาแต่หน่วยนะครับก็คือเลขสี่นั่นเองสูตรนี้คือแสนบวกเจ็ด แสนก็คือเลขเจ็ดบวกเจ็ดคงที่เจ็ด สอง สิบสี่ นะ ก็เลขสี่จะไม่มาที่หลักหน่วยนะครับอันนี้ใช้สิบล่าง นะคือเลขหกนะ ส่วนใหญ่สิบล่างจะไม่มาหน่วยบนนั่นเองเพราะนั้นนะเลขหกจะไม่มาหลักหน่วยนะครับมีหลุดไปหนึ่งงวดนะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าหลุดนั้นน้อยมากนะเลขหกก็จะไม่มาสำหรับหลักหน่วยนั่นเองนะ อันนี้ให้ดับที่เลขสามก็คือหน่วยรางวัลที่หนึ่ง เลขหนึ่งบวกสองคงที่หนึ่งบวกสองเป็นสามนะสูตรนี้ก็คือหน่วยครั้งที่สี่ ก็คือเลขเก้านะครับบวกสามคงที่นะก็เป็นสิบสองเอาหนึ่งเลขสองมาเลขสองที่ใครเด่นอยู่ถึงแม้สูตรจะเด่นแต่ตรงนี้ถือว่าระยะยาวทีเดียวยังไม่ผิดเลยนะครับก็เลขสองไม่มาที่หลักหน่วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของร้อย นะที่หนึ่ง ก็คือเลขเก้านะครับบวกร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขเก้า เก้าบวกเก้าก็เป็นสิบแปดตรงนี้ แปดไม่มาที่หน่วยบนนะครับสูตรเดินดีทีเดียวนะแล้วก็อันนี้สิบครั้งที่สาม หนึ่ง สอง สาม สิบครั้งที่สามก็คือเลขหนึ่งบวกหน่วยครั้งที่สี่ก็คือเลขเก้า หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบเอาหน่วยเลขศูนย์ตรงนี้คือดับที่เลขเจ็ดนี่คือหลักแสนนะหลักแสนคือเลขเจ็ดนะครับก็ไม่มาหน่วยบนนะสูตรนี้ก็เป็นสูตรเก่าทีเดียวแล้วก็มีผิดนานๆจะผิดสักครั้งนะครับแล้วก็งวดนี้ให้ดับที่เลขเจ็ดนะครับอันนี้ก็คือเราใช้ในส่วนของร้อยครั้งที่หนึ่ง ก็คือเลขเก้านะครับบวกด้วยนะหน่วยครั้งที่สาม หนึ่ง สอง สามหน่วยครั้งที่สามคือเลขเก้า เก้าบวกเก้าก็เป็นสิบแปดเอาแต่หน่วยนะครับอันนี้คือใช้หน่วยล่างคูณสามหน่วยล่างก็คือเลขสามคูณสาม สาม สาม เก้านะต่อไปนะครับสูตรนี้คือสิบครั้งที่หนึ่ง ก็คือเลขหนึ่งนะครับคูณสามคงที่หนึ่งคูณสามได้สามนะเพราะฉะนั้น ดับหลักหน่วยบนในงวดนี้นะครับก็คือ สี่ สี่ หก สาม สอง แปด ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า สาม ก็จะเหลืออยู่ที่หนึ่งแล้วก็ห้านะ ก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับที่เรานะ ยึดใช้อยู่นะครับ ภาวนาขอให้ดับเอาอยู่เราจะเหลือตัวเด่นสำหรับหลักหน่วยคือเลขหนึ่งกับเลขห้าแต่เลขหนึ่งนี้ติดดับที่แผงเลขอยู่นะครับก็เพราะนั้นแอดมินก็เลยนะให้ที่เลขห้าเด่นที่สุดนั่นเองนะครับ ครับทีนี้เราก็กลับมานะก็เคลียร์นะครับว่าทำไมเลขห้าจึงเด่นกว่าเลขหนึ่งกับเลขสามนั่นเองทีนี้นะครับก็ยังไม่จบนะแอดมินก็มีแนวทางนะครับสำหรับนะ เลขห้าจะประกบกับเลขอะไรนะแอดมินก็มีในส่วนของสูตรนะครับแต้มของสิบหน่วยบนมาฝากเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเลขห้านี้จะประกบแต้ม ได้เลขอะไรนะครับดังต่อไปนี้ ครับทีนี้เราก็กลับมาในส่วนของการวิเคราะห์นะแต้มดับสองตัวบน นะครับก็ ในส่วนนี้มันมีเวลาน้อยนะครับแอดมินก็คำนวณให้กับท่านสมาชิกแล้วสูตรที่หนึ่งดับแต้มหนึ่งสูตรที่สองดับแต้มห้า สูตรที่สามดับแต้มหกนะสูตรที่สี่ดับแต้มเก้า นะสูตรที่ห้าดับแต้มหกแล้วก็สูตรที่หกดับที่แต้มเจ็ดนะเพราะฉะนั้นมันจะเหลือแต้มที่หลุดจากดับนะครับ ก็คือศูนย์ สอง สาม สี่ แปดนะอันนี้ก็จะเด่นในส่วนของแต้มสองตัวบนนะครับก็สถิติตามนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาแต้มนี้นะไปวัดกับเลขห้าดูแต้มศูนย์แต้มสองแต้มสามแต้มสี่แล้วก็แต้มแปดดังต่อไปนี้นะครับเราก็กลับมาในส่วนของการวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งนะเสริมมาตรงนี้นะครับก็คือแต้ม
ทีนี้
ของเราได้แต้มศูนย์ สอง สาม สี่ แปดที่เหลือจากดับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าห้ามาที่หลักหน่วย ห้า ห้าก็คือแต้มศูนย์นะเจ็ด ห้าก็คือแต้มสอง แปด ห้าแต้มสาม เก้า ห้าแต้มสี่นะครับแล้วก็สาม ห้าก็คือแต้มแปดนั่นเองนะห้า ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ห้าแล้วก็สาม ห้านะเพียงห้าชุดเท่านั้นนะครับ ก็เป็นแนวทางให้กับท่านสมาชิกถ้าไม่มีสูตรใดผิดนะครับตัวเลขดังกล่าวก็อาจจะมาให้เห็นนะแบบตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นข้อมูลสำหรับหลักหน่วยบนแล้วก็แต้มนะมาตัดในส่วนของนะเด่นหลักหน่วยก็ได้ประมาณนี้นะครับผิดถูกขออภัยนะครับแล้วก็ในส่วนต่างๆที่แอดมินได้แบ่งปันไปนั้นนะครับก็เป็นแนวทางแล้วก็เป็นสูตรและคณิตศาสตร์ความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับถ้าชอบก็นำไปใช้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ สำหรับในคลิปหน้านะครับแอดมินก็จะมาแบ่งปันในส่วนของหลักสิบล่าง แล้วก็หลักหน่วยล่าง แล้วก็จะเร่งสรุปในส่วนของสองตัวล่างให้กับท่านสมาชิกก่อนนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลต่อไปนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ฝากตัวเลขไว้ด้วยนะครับก็คือเลขห้านั่นเองนะ สุดท้ายนะครับแอดมินก็ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่สำหรับนะสูตรดีๆต่อไปนะครับสวัสดีครับ